เราจะมารีวิวห้องน้ำกองถ่ายเวลาเข้าป่าเข้าเขากันนะครับหนึ่งที่ต้องมีนะครับไม้ครับสองน้ำครับแล้วเราก็ไปหาพงหญ้าไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนี้ครับ
เออเสียง
คนกำลังเยอะเลยครับห้องน้ำ
เสียงโคตรมีเอกลักษณ์เลยอะ
มาครับมาครับมาดูกันครับ
เสียงมันใหญ่อะ
เจี๊ยบอ่ะบัตรใส่ตูดเขามา
ครับผม
ครับป้า
มาครับมาครับ
เอาเลย
ตามมาเลยครับ ก็จะมีลุงแก่ๆยืนขวางอยู่นะครับ
เชิญครับเชิญครับ
ไปค่ะไปไป
เชิญครับ
ไม่มีอะไรเล่น
ชายเชิญครับ
ขึ้นไปแบบขึ้นขึ้นไปให้สุด
เฮ้ยผู้หญิงทางนู้น
อ้าวเหรอโดดโดดโดด
ตรงนี้
ห้องน้ำผู้หญิงอยู่นู่น
เนี่ย
ของผู้หญิงพี่ดูของมันก่อน
ข้างข้างในเป็นไงบ้างครับ
เราจะมีแอร์มีคนยืนเยี่ยวคนเช็ดหน้าอยู่ในนี้ครับ
อันนี้ยืนเยี่ยวแน่นะครับ
อุ้ย โอ้โห เรามาดูการขับถ่ายของเราดีกว่าครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ เออ
โอ้ห้องน้ำสะอาดนะครับแล้วแล้วอีกห้องเหมือนกันไหมครับ
น่าจะเหมือนกันนะครับ เอ้ย
ฮะ
ใครวะ
เราดูหน่อยครับ
ต้องต้องดู
อะไรครับ
อ่ะครับผมครับครับเออ
ครับมา
เออ
ทำอะไรกันครับ
ขอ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 สัมภาษณ์หน่อยครับเออ
อ๋อจะสัมภาษณ์ครับโอเคครับ
เออ เออการขับถ่ายดีไหมครับ
โอโอเคครับมากครับแอร์เย็นฉ่ำมากครับโอ้แบบดีครับแบบว่าสะดวกสบายครับเวลาเข้าป่าเข้าอะไรพวกนี้
อันนี้ปรับปรุงกลิ่นหน่อยนะครับ
ไม่ไม่ห้องน้ำกว้างไหมครับขอขอดูนิดนึง
อ่ะ
ขอขอขอเปิดเปิดเปิดขอเปิดประตูหน่อย
เอาเอากว้างเหรอครับ
เอาห้องน้ำกว้างไหมครับ
โอเคครับโอเคครับโอเค
โอ้โห
โอเคอยู่ครับกว้างอยู่ครับ
โอเคโอเค
ขยะมีกระดาษชู่มีสาธารณูปโภคในห้องน้ำ
โอเคครับ
หลายอย่างครับ
อีกอีกห้องอีกห้องมีมีอะไรบ้างไหมครับ
โอเคครับ
เฮ้ยออกไม่ได้เร็ว
ครับผม เออเออเออ
เฮ้ยห้องกว้างโอ้เอา
โอ้ เออเอาสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
สัมภาษณ์อะไร
มันเจอตัวพอดีเลยเราก็สัมภาษณ์ไปพอดี
โอ้ย
คู่ขาเก่าของคุณครับ
ตีมือเลยเดี๋ยวค่อยไป
ตีมือเลยตีมือเลย
โอ้ย
มาครับ เป็นไงครับบรรยากาศข้างในการขับถ่าย
เย็นครับเย็น
เย็นเย็นคืออากาศ
เย็นตูดเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ผ่าน
ไปก่อนไปขี้ก่อน
ไปครับไปครับไปดีกว่าครับไปเราไปที่ร้อนๆของเราดีกว่าเหม็นเหม็นขี้เหม็นขี้มากโอ้โหปรับปรุงกินหน่อยครับ เอ้ยพี่เอ่อพี่พี่ครับ
ครับผม
อ๋อตั้งนานแล้วจะสิวยังไม่เสร็จอีกครับ
แอร์มันเย็นนอกมันร้อน
อ้าวงานไม่ทำมันเลยเราเนี่ย
เอาทำก็ได้วะ
ชื่อหนึ่งของมันก็คือ motorhome นะครับ ก็คือเป็นรถที่สาสามารถเคลื่อนที่สามารถเช่าได้ก็ ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นตากันเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นกองถ่ายนี่เราจะพบเจอกันบ่อยเวลาที่เรามาถ่ายที่ธุรกันดารนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู อันนี้คุณเจี๊ยบนะครับ อยู่แผนกเสื้อผ้า อันนี้เขาเขาดูแลก็คือรถคันนี้ที่ที่เขาใช้แต่งตัวนักแสดงเวลาเข้ามาในป่านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ่าเนี่ยหายข้อสงสัยไป เวลาเรามาถ่ายป่าทำไม
ทำไมคะ
ทำไมเรายังแต่งตัวกันได้อยู่ นี่ครับ ภายในอันนี้คือภายในของรถตู้คอนเทนเนอร์ที่ที่มา แต่งหน้าทำผมแต่งตัวทุกอย่างอยู่ในนี้หมดฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอ้านี่เจอตัวครับเมื่อกี้คุยกับเอ็มวาซาบิมา
ครับผม
มันพูดไม่รู้เรื่องตอนนี้อยู่ไหนกัน
วันนี้เราอยู่จังหวัดสระบุรีครับ ไร่ภูทองครับผม
เอ้ยนี่คนเป็นคนเป็นมันต้องอย่างนี้
วันนี้เรามาอยู่กันในป่านะครับ มาซุ่มดูพ่อค้ายากันอีกหนึ่งวัน
เนื่องจากการถ่ายครั้งนี้มันไม่มีสัญญาณมือถือเลยนะในเนี้ยนี่เดี๋ยวผมให้ดู background หลังคุณป๊อปนะ นี่ไงโอ้โห
ตอนนี้จะติดต่อใครส่งกระแสจิตมาแล้วครับผม
นี่คุณก้องเพิ่งมาเนี่ยเอารถมาจากกรุงเทพเลย
เอากระบะมาเองครับวันนี้
นี่ค่ะ น้องแปมก็มาแล้ว ก็คือพื้นที่ทั้งหมดในวันนี้ที่เราจะมาถ่ายทำกันเรื่องสบายเจ้าสัว